อ้าวสวัสดีครับมาพบกับผมนะหรั่งพระนครกับรายการนชไม่ทิ้งกันวันนี้เนี่ยผมมาหาอดีตโทษคนหนึ่งนะขายไอศครีมมาดูกันนะฮะ สวัสดีครับน้องเอิญ
ดีครับ
เรียกชื่อถูกป่ะเนี่ยชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อเอิง
เอิง
ใช่
เอิงเนี่ยเป็นเด็กที่ไหน
เด็กบางซื่อครับผม
เด็กบางซื่อเลยแต่ที่นี่มาขายอยู่ตลาดอะไรเนี่ย
ตลาดนัด ตลาดนัดเจ็ดสิบทับหนึ่งครับ
ตลาดนัดเจ็ดสิบเอาละ
หมู่บ้าน
เคยต้องโทษคดีอะไร
เออคดีแรกปล้นแล้วก็สองก็ยาเสพติด
ติดไปทั้งหมดกี่ปี
รวมๆแล้วทยอยติดก็สิบกว่าปีได้ครับ
สิบกว่าปีแล้วแล้วพ้นโทษมากี่ปีแล้ว
ครับ ปีที่แปดได้ครับ
ปีที่แปด พ้นโทษออกมาแปดปีแล้วแล้วมาทำอาชีพตอนนี้ก็คือขายไอศครีม
ครับผมกับแฟน
เรียกว่าอะไรเนี่ยฮะ
ไอศครีมโบราณครับไอศครีม
ดู ต้องดูไอศครีมโบราณ
ไอศครีมตัด
ไอศครีมตัดขายยังไงเนี่ย
ใช่ แท่งละสิบห้าบาทครับมันจะมีสิบรสชาติเลยครับ
เหรอ มีอะไรบ้าง
ใช่จะมีทุเรียนกะทิถั่วดำกาแฟครับแล้วก็มะนาวหมดแล้วก็เหลือช็อกโกแลตแล้วก็ชาไทยเผือก
นี่ขายอยู่กับใคร
อยู่กับแฟนสองคนครับ
ต่างคนต่างช่วยกันขายเลย
ใช่
ขายที่ไหน
ช่วยกันด้วยขาย
ขายที่ไหนบ้างอ่ะ
ปกติแล้วเช้าถึงบ่ายก็ขายสำเพ็ง
อ่า
แล้วก็ ตกเย็นมาก็เป็นตลาดนัดช่วงเย็นครับ
ตลาดนัดช่วงเย็นนะกำไรในแต่ละวันเนี่ยได้กี่บาท
วันธรรมดาก็เบ็ดเสร็จแล้วหักทุกอย่างแล้วก็ประมาณเหลือประมาณเจ็ดแปดร้อยได้ครับ
ต่อวันได้เจ็ดแปดร้อย
ใช่ครับ
แล้วถ้าเสาร์อาทิตย์ล่ะ
เสาร์อาทิตย์ก็จะได้มากกว่าเดิมเพราะมีวันคนช่วงวันหยุดด้วยคนเดินเยอะ
เออ
ก็ ประมาณพันกว่าบาท
และอาชีพแบบนี้อยู่ได้เลยนะ
ได้ครับได้
แรกๆทำเนี่ยรู้สึกเขินอายไหมเราเคยแบบโอ้โหใช้ชีวิตเกเรเป็นนู่นนี่นั่นมาแล้วพอมาขายทำอาชีพสุจริตรู้สึกเขินอายไหม
เคย เขินครับผม
แล้วมันผ่านมาได้ยังไง
ก็คือถ้าถ้าอายก็ไม่มีไม่มีกินเนี่ยอด
นะ
ครับผม
งั้นผมขอสักแท่งหนึ่งเอาช็อกโกแลต
ได้ครับ
ลูกชายผมกินช็อกโกแลตไปแล้ว
ได้
น้องโรมกินช็อกโกแลตไปแล้วนะฮะท่านผู้ชมก็ฝากสนับสนุนด้วยไอ้เรื่องตามไปจะซื้อที่ไหนก็มันมีอยู่หลายที่นะก็ลองพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาแต่ว่าที่สำคัญที่สุดเลยควรให้กำลังใจกับเพื่ออดีตโทษทำอาชีพสุจริตนะฮะโอ้โห
ครับผม
อืมอร่อยนะ
ครับผม
ขายมากี่ปีแล้ว
ก็ทำมากับแฟนก็สองปีแล้วครับ
สองปี
พอดีแฟนรู้จักกับเจ้าของแบรนด์นี้ก็เลย
อ๋อ
ให้ไปเอามาก่อนเพื่อเย็นไปก็คิดตังค์
อ๋อได้เครดิตมาก่อนได้เครดิตมาก่อนแล้วตอนเย็นก็คือไปคืน
ต่อแท่ง ได้ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เออก็สามารถอยู่ได้อะนิดนึง ฝากถึง อดีตโทษที่ทำอาชีพสุจริตพอพ้นโทษออกมาเนี่ย อ่ะ
ก็อย่าหลง
ให้กำลังใจ
ก็อยากจะบอกยุคเด็กน้องยุคใหม่นะครับว่าสมัยนี้อย่าหลงทำผิดเลยมันจะ มันจะเสียทั้งเวลาเสียทั้งครอบครัวแล้วก็เสียอะไรหลายๆอย่างที่เราเคยได้มันมาครับ
สุดยอดมากเลยฮะ อันนี้ก็คือ หนึ่งแท่งผมสนับสนุนพันห้าร้อยบาทนะ
ครับผม สิบห้าบาท ครับผม
แท่งนี้พันห้าร้อยบาทนะเป็นกำลังใจให้นะ
ครับ
เป็นเงินจากฐานแพทริออตฐานแพทริออตเนี่ยสนับสนุนผมทำรายการนชไม่ทิ้งกันนะ
ได้ครับ
ก็หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจและรักษาทำอาชีพสุจริตแบบนี้ต่อไปนานๆนะครับแล้วมาพบกับรายการนชไม่ทิ้งกันครั้งต่อไปว่าหลังพระนครจะพายพบใครสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ได้ครับ ครับ